เรื่องย่อเวลากามเทพตอนที่สามออกอากาศวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อไม่เหลือเวลาให้รอกับเงื่อนไขเรื่องการมีทายาทบีบบังคับทุกทาง ทำให้ทัศน์ต้องเร่งจูงมือตรีนุชเข้าพิธีวิวาห์แบบฟ้าแลบ ทิ้งให้ไทม์จมทุกข์ปวดใจกับภาพตรงหน้า กับฉากงานแต่งของทัศน์และตรีนุชที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้มาร่วมงาน ผิดกับไทม์ที่ดูจมทุกข์กับงานวันนี้ ทัศน์ตรีนุชกับชุดที่สวยสง่าราวกับเจ้าชายและเจ้าหญิง เบื้องหน้าการต้อนรับแขกของบ่าวสาว เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข โดยหารู้ไม่ว่าสายตาเย็นชาแสนอมทุกข์ของไทม์คอยเฝ้ามองตรีนุชอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงซีนเต้นรำของตรีนุชทัศน์ทุกย่างก้าว ทุกท่วงท่า ดูสวยงาม อิ่มสุข ท่ามกลางสายตาแห่งความยินดีของแขกทั้งงาน ว่าแต่การแต่งงานของทั้งคู่ จะรอดพ้นจากการจับผิดของฝ่ายที่จ้องจะทำลายได้หรือไม่ ติดตามชมและลุ้นไปพร้อมกัน กับละครเวลากามเทพตอนที่สาม ออกอากาศในวันพุธที่ สามสิบ มีนาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องวันสามสิบเอ็ด